พ่อมูลนอเรือง,อองแม่ชื่อแม่ล่านอเรืองอเดี๋ยวผมอัดต่อนะครับพี่ก้องใจไหนพี่ถามต่อฮะและ้วหลวงพ่อ<า>เขาเล่าบวชปะอ,อะเมื่อไหร่เกิดคูบานเลประมาณไม่กี่ขวบไม่รู้อะสี่ห้าขวบก็เลยได้ไปอยู่กับพ่ออุยตาพงป่าแม่อุยคอมพงป่าที่ถือว่าเป็นปู่ย่าบุญธรรมเลยนะ เมวินิยนนอเรืองอยู่กับสามตายซึ่งเมวินิวนี่เป็นมีศัก์เป็นน้องของเมวิความโปปาเพราะเมวินิวนี่เป็นแม่ของพ่อของปา้าปเข้าใจหนอพี่ถามต่ออยากได้พี่อยากได้จะเขียนตรงไหนบวช อายุเท่าไหรแต่ไรละเอียดบทที่วันไหนพี่ถามตั้งแต่บางประชาครับสมบุกบารได้เรียนได้เรียนเรียนประถมอะไรห,หรือเปล่าเรียนเกิดแท้แต่มันไม่ตรงนะอาที่มันมีทะเบียนีกว่าเหน้าถ้าอย่างนั้นไม่เด<ๆ>็กใช่นจริงเกิดแต่ปีมาลงแต่นี่มเกิดเป็นปีมาศิลที่จริงเกิดวันเสาร์ที่ยี่สิบกุมภาสองพันห้าร้อยแปดจิมมัสสพานุจิต ตรงกรับเดือนห้าหนึ่งอะไรสี่ขอมเกิดเวลาประมาณตีสามนี่พูดว่าเวลาเกิดนี่มีสายลบพานคอเหมือนบนสายบาดมนสาย ตอนนั้นก็ดูกับสามตายายเพราะอุตาะไม่ีความพงปาเพราะไม่อุ้ยนิวหนอเรืองนะอยู่ด้วยกันแต่ซึ่งเป็นคนเก๋มากๆ3สามคนเราเลี้ยเราเร,เราคราูบาเกิดที่ที่ที่บ้านบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามทับหนึ่งหมู่หกบ้านหัวดงตําบลหัวมุงอําเภอสารพีอ๋อเกิดสารพีไม่ใช่เกิดที่อ๋อเป็นกสารพี วัยเด็กนี่เองชอบเล่นกอดีดีไซน์ปั้นพัะพุทธรูปแล้วไม่เคยคู้ขีคอยชอบเอาผ้าขาดขาดมาทำเป็นธงปักดีดีเหมือนผูกหนูงแล้วแล้วคุณสะสมัติพิเศษนี้ เวลาไก่ดิ้นตายตอหน่เอามาเสกมันคืนแล้วไก่ตัวไหนตายใหม่ๆเอามาแล้วเอามาใส่บันไดแล้วก็จะใช้ไม้เคาะทำเล่าเสกกระทำเสกกระางให้ชีวิตมันขึ้นมันหนึ่งชีวิตมันขึ้นมันนึ่มันก็คืนมันกินหมดทุกตัวเราปฏิหารนะที่นู้นเด็กตั้งแต่เด็กๆมาเลยเด็กตอนนี้กรรมไก่แม่มาทางตอนนี้จะเป็นปวดเข่า เวลาไม่ใช่เวลาถ้าปวดต้องมีคนถือถือตีนถือเท้าไปให้ตั้งแบบนี้เหมือนตีนไก่ตอนที่เราเอาเ็าขึ้นอน่าจะหายเออเหมือนตอนที่เอาไก่ยกขึ้นแล้วเอาหัวมันสุกแล้วตเองเด็กไม่ได้เป็นตลอดนะเป็นาครัง ถ้าโจรเข้าตาโจรแท้ๆผีก็จะมาบอกเรื่องหวยถ้าไม่มีเงินแท้ๆมันก็จะมาบอกหวยให้เรแต่ให้ไม่ให้ไม่ให้เล่นเยอะทีละ้สองบาทสามบาทผีก็มาบอกให้แล้วก็ได้จังเออเลขที่จำสมัยนั้นสุดไม่เลขไม่เก้าสองก็เก้าสามถ้าไม่มีเงินอี่แะ ถ้าโจรสุดสุตผีจะมาบอกเลขเนี่ยแล้วเขามาบอกให้ไปขุดเอาผ้าแต่เราไม่เอาเรากลัวอ๋อไปขุดสมบัติขุดผ่าขุดสมบัติเดี๋ยวเราไปแกะเอาก็กลัวนะทำไมเราติดติดเราฟังน้องยายอู๋สูงเท่าสร้อยไว้ขุดสมบัติของเขามาแล้มาตามอะไรงเงี้ยเราต้กลัวเดี๋ยวนี้เขาไม่แจมเราเขาเขาจงการให้เราเนาะเดี๋ยวเราไะแกะเ,เาก <c oughs> อา เราก็ไปดูนี่ะมันก็มีจริงเนี่ยมันจะว่าไม่คูดก็ไม่ลึกหรอกขึ้เดียวเขาขึ้นมาสมบัยเขาจะขึ้นเขาจะม,ม,ามาเข้าไปเจอหัวพระทองเ,เป็นของ,ของอเขาแล้วแล้ว,ลวครูบาบทบทเป็นเนนได้ไหรือเปล่าเป็นเนนหรือว่าบทเป็นพระเลยเป็นเนนเป็นเนร า็ยังถือบุ๊ถือศีลอุโบสถศีลตอนอายุเก่ากว่ศีลศีลแปดศีลแปดเก่ากว่าแต่ไม่ใช่ยังไม่ใช่เนียนเป็นเป็นเด็กธรรมดาแต่ว่าถือศีลละโอ้ก็ถือดูศีลไหว้พระสวดมนต์ทุกวันที่บ้านก็ไม่มีพระเอารูปกระดาษที่หนังสือรุ่นเก่าพี่สีฟายนึกว่าที่พระพูดพระธรรมพระสอนก็เอาสีเอาแน่นะมัันมนติดอ่ะ มังใจนะทุกอย่างอยู่่ทีใจจริงๆนะแล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้นนานไหมคะกว่าจะนานเพราะจะทําอะไรก็ไม่ได้เพราะตรงเรื่อยากสามคนนี่ยังไม่ตายจับสีนอะไรไม่ได้เสยียงตรงเรื่องคนแก่แ <จะ S 1> ก่มาก,เกๆเลยเอ,อืมแก่มากๆแปดสิบก,กว่าแก่ป่านไหนดูแปดสิบแล้วเขาก็ทํางานอะไรกันไม่ไหวแล้วใช่ไหม,มไม่ไปทํางานอะไรเลยอยโคตรเก่ เราควรมาทําไมหาอะไรเลี้ยงเขาแบบก็รับแจ้งบ้างถ้าเขาปลูกถั่วเหลืองเราก็ต้องไปรับแจ้งปลูกถั่วเหลืองรับแจ้งถอนกระเทียมตดำลอยบ้างรับแจ้งบกขุดดินช่วยเขาบ้างเก็บผักบุ้งตำลึงไปขายผักบุ้งผักตำลึงใบผูใบตองเนี่ยไม่มีอายไม่มีเคยเข้าไอาไม่ ไปเกิดมาบนกองเงินกองทองเอาซะเลยเก็บหอมที่มันเหลือจากเลือกเขาแลเขาไปรับไปเก็บเก็บหอมนั่เอยคุณบาบัวัดที่วัดไหนครับวัดหัวดงวัดมันเกิดวัดหัวดงตโคมูอำเภอสารภีบันท้าชาเป็นสามเณรตอนนั้นเดือนเมษาปีสองแปด กันสีรูปที่รกบเป็นเจ้าภาพรวมกันก็งานบวชก็มีการขี่แม้เนาะคนเหนือนี่จะขี่แม้กันมีซอมีขอบของคนเหนือ,อ <c oughs> สังฆทานคนละหกหกชุดรวมกันสี่สี่ยิบสี่เนาะนี่หมดพ้าสี่สิบก็รูป แต่คุบาไม่ออกค่ามาโหระทเพราะเลยไม่ให้ไม่จัดรวม <c oughs> เออเพราะเราไม่มีเงินให้แคมาโหระทหมู่สามงานนะัรนก็เลยจัดบ้านใครบ้านมันไปหรือไม่ได้ไปจัดรวมกับที่วัดเพราะเราไม่ออกค่าให้เขา <c oughs> แต่จะไปาอาศัยเขาตอนบวชเขาก็ขี่แม่หนอ มาเยี่ยมวัดบ้านเราเนอแต่เราก็เุอนยักษ์ก็ร้องไห้หลานไม่ได้ขี่แม่สามโคก็ไมขี่มาแล้วก็พระอุปชานะครับพระอุปชาพระครูชัยศีลวิมชลมมชัยศีลวิมลสมสุดินทารชื่อวัดพนมอน,นองเพิ่มอำเภอสระบีเจ้าคณะอำเภอสระบีเนี่ยคณะนั้นเป็นอุปชา อยู่เป็นเนนแม็กเริ่มดับมีคนมาโคนนะมนูลมีคนแม่อ๋อเป็นเนนที่เริ่มทำพิธีนุ่นนน่ระจาแล้วอะไรทำมาเรื่อยๆโคมนมันศรัทธาบักขีโคนก็การในความเข้มขึ้นความขีสีขีญัตรหลับสักกะละ <c oughs> เริ่มมีแม่โค่นก็เราคนเริ่ม,มอึดอัดแล้วเพราะพระ,พะทั้งวัดเขาไม่ปล่อยเขาไม่หมเราเอา้า บางครั้งคุูบาขึ้นเทศการเทศมีเป็นสิบเนนพะมันเป็นสิบน่าจะได้คนละกันละกันเขามารวมให้ครูบาหมดแล้วพระองค์อื่นมันมองกูยังไงคิดว่าจะได้แล้วกับไม่ได้สักกอ่อนเนี่ยครูบาเขามาประเคนครูบาหมดมมไปคนมีหลับสักกละมากกว่าแต่ท่องสวดมนต์ในเกศพรรษาเดียวได้หมดเจ็ดตำนานสิบสองตำนาน จำเป็น,นจำเลยเม,นะมืเป็นสามเณรตอนบวชเป็นสามเณรใครก็ไม่เป็นเจ้าภาพนะโ <c oughs> ตแล้วไม่อยากเป็นเจ้าภาพอันนี้สูงไม่ดีหรอกบุญไม่เยอะหรอก <c oughs> อตอนเป็นสามเณรปฏิบัติดีตอนจะอุปสมบทมีเก่งก็เป็นเจ้าภาพนะใ <c oughs> ครก็อยากเป็นเจ้าภาพอุปสมบทตอนบวชเป็นพระนิู่ยญา สิ้นหมดแล้วรู้ว่ายังอหูือเดี๋ยวอยากคนเดยไยที่เป็นอามาพึกที่เขานอนแม่เออแม่เออมาถึงปี2529เดือนพฤษภาวันอาทิตย์เดี๋ยวันที่25พฤษภาจพนนท์อุปสมบทที่วัดหัวดงเมืองพระครูชายศรีรับอิมณ์สมสุตินทะโลวัดพนนท์หนองพึ่งสนพี จ้พระพุษภีเปพระอุปชาย์พระครูปุญญาพิวัตรวัดหัวมงเป็นพระกรรมวาจาจพระครูอินโสมประภากโลวัดหัวดงสารพีเป็นพระอนุสาวนาจาัยครูสวดได้ฉายาที่เดยกฉายานี้ไม่ขอกับอุปัชาย์ที่วัดพระนอน์หนองพึ่งสารพี ได้สายยานันทกนนกลแล้ะบังเอิญพระที่ไปขอสายยาคุณบาปิจขณาธรรมบลเนาะไปด้วยกันพระสององค์ไปด้วยกันกับเจ้าว่าบังเอิญอดีตของ จาคณะตำบลญนะสายานันทกโกชื่อคูบาบุญแานันทกโกเต็ไปพัดตันนีขายตั้งแต่ห่อหมกขึ้นอีกครับเขาได้สายาคูบามาถึงครึ่งทางเขาบอกหุยถ้าเอานันทกโกเนี่ยมันจะเหมือนคูบาเราหนุยหรอเดี๋ยวมันจะตันนีกลับไปขืนไม่เอาสายานี้กลับทั้งคืนเลยเนะี่ยจาคณะจังอำเภอก็นอนแล้วไปเรียบตะโกนบก่ เจา้าคณะอำเภอก็ตกกรใจว่าเอ้แมาทาไมดึกแล้วมาทําไมเมื่อกี้ก็กลับเลยตะโกนหมอสายานี่ไม่เอา <c oughs> ขอเปลี่ยนสายาให้หนูปัญหาเยอะเลยฟังแล้วเป็นเรื่องตลกเจา้าคณะอำเภอว่าทำไมไม่เอาสายยาโอ้ยคูบาองค์ก่อนเน่ยสายยาเนี่ยทันหนีที่สุดขายทุกอย่างก <c> ล <oughs> ัวคูบาที่จะอุปสมบทครั้งนี้กลเหมือนพระองค์นั้นกน็เลยขอเปลี่ยนเลยเป็นนาถาสีโล เรตตัหมอยเป็นนาทะสีโลทักวันี้ก็เป็นนาทะสีโล,โล<ม>แต่ภูมิศิลป์เป็นที่พึ่งอย่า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 งนาำว่าคูบาเจ้า อ,อันนี้เป็นความพื้นบ้านชาวบ้านยกย่องเองออ๋คิดว่ไม่ได้เป็นตำแหน่งมีความรู้<น>อะไรมากมายขนาดนี้ถือถือว่าเป็นผู้มีบุญมีบารมีถึงเรียกเป็นครูบามีความปรก็เห็นว่ามีครูบาไปเยอะไปหมดท่าบอกคนที่จะได้เป็นครูบาในตองนี้ตำแหน่งไรยังไงหรือเปล่าต้องเป็นผู้ที่ชาวบ้านยอมรับมีบุญมีบารมีแต่เดี๋ยวนี้อุตริเสแสร้งเก่งกันไปก็ใช้ครูบานำหน้าเลยใช่ไหมครับถ้าเป็นภาคกลางภาคอื่นก็ใช่ไหมภาคครูอย่างนี้ จะพระครูเยอะจะเป็นภาคกลางแต่เขาไม่ถึงคนพระครูบางองค์บชปีสองปีเ็เป็นแล้วตั้งเองตั้งเองตั้งเองเมื่อก่อนนี่คขาบ่าครูบาจะมีครูบาศรีวิชัยครูบารุ่นใหม่ที่เขายอมรับขอโทษมีครูบากับครูบาบุญชุ่มเท่านั้นแต่เด็กเต็มเกิดเมื่อก่อนนี่จะเรียกครูบาหนึ่งต้องเรียกพระที่พรรษาเจ็ดแปดสิบ มีความรู้มีบารมีแต่ก็ยกเว้นที่ผู้มีบุญบารมีก็จะเรียกเป็นครูบาค,คำเรียกครูบาเนี่ยทีนี้เมื่อก่อนครูบาก็ไม่ได้สนใจเร่องนี้บังเอิญไปที่วัดโดยคําที่พื้นสนกพระไปด้วยแหลูกชาวบ้านไปด้วยหลายสิคนคก็ไปเดินไปเจอคนตาบอดคนหนึ่งที่มันอยู่บนลานพระธาตุดอยคำ ใครก็ผ่านไปผ่านเกก็เอาไม้เท้าทีนะ่มาผ่าใส่ครูบาโอ้ครูบามาเมื่อ,อไรตาบอดตาบอด<ม>ชาวบ้านก็เลยไปทุกคนก็ไปไม่เคยแมดย้ด้วยแล้วตามันบอดด้วยทำไมเลียกครูบาชาวบ้านที่ปล่อยด้วยก็เลยเอามาเลียกไป พอไแเมกแต่ตาบอดยังเรียกบิตถูบามันรู้เลยได้นาำมาจากคนตาบดได้นาำมาจากคนตาเรื่องหรือเรื่องอีกเยอะมันได้จากคนตาดีเนี่ยถ้าทำเป็นหนังจะเป็นจัดง่ายเลยนะแต่มันละเอียดมันแตตตาบาอาจพูดจะไม่ปฏิปะตอมมันเยอะต้องมากกว่านี้แต่ว่าเอาเท่าที่จําได้เราค่ะเดี๋ยวก็จาได้หมดนะเดี๋ยวมันต้องต้องใช้เวลาเยอะ ทำเป็นนัง้วบองอุป,ปนิสัยนี่ชอบเป็นคนยุติธรรมไม่ถูกไม่เอาอถ้าไปรดน้ำดำหมวบ้านใครรวย,ยก็ใส่ของนี่เดียวถ้าใครจนก็นนให้เย <c oughs> อะๆ<อ>บ้านหน, <c oughs> นเวลาไปรดน้ำดำหมวผู้เฒ่าผู้แก่ใจเฮ่ก็ปล่อยเนาะว่าเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการเรื่องข้าวของ <c oughs> ถ้าบ้านไหนรวยเนี่ยก็ใส่นิดเดียวบ้านไหนจนเนี่ยก็ไปรดไว้เยอะๆ อย่ามองข้ามคนอยากคนจนแห่งเดิดค่ะยิ่งผู้เท่าผู้เก่คนไม่สมประกอบนี่จนถึงปัจจุบันจิตยังเป็นเมตตามากมากความเมตตาต้องมีนะบางคนก็มองผ่านๆไม่สนใจไม่อะไรปลาอะไรไม่เคยขาด ครั้งหนึ่งไปเห็นเขาวางโยไว้เนาะทางหนูเรียกว่าจมไม่กูลองไปโยโยเขาลักโยตอนตอนนั้นโตหรือยังก็คงมัดอันพอสามพอสี่อยู่กันหรอกโยขึ้นมาไม่ได้ปลาแหลบอ่ะเขาเรียกอะไรที่ปลาปลาแหลมๆหลอไม่ใช่ตัวเข็มอหมคณหรือเรียกปลาแหล็ดเออ อ,อ,อ,อว่าขี้กลัวหนอมันไม่มีเก็ดหนอแะปะนขยะแข็งมันเยอะอุ่อน,น,อนนะไอ้ไแยงเอาโยวางบินอ่ะทีนี้ไปเห็นเขาตกเบ็ดหน,เนะเขาก็ได้เดี๋ยวก็ได้ปลาหมอเดี๋ยวก็ได้ปลาหมอเดี๋ยวก็ได้ปลาลีมกูไปตกกับเขากูก็ไม่ได้สักทีป้าไม่ยอมกิน บาปไม,ม่ขึ้นอืมเขาหนึ่งก็เลยเขาเอาอะไรเป็นเหยือ่อมนะอ๋อเขาเอาปูเป็นเหยือ่อจบเลยเขาไปาเหยียบเอีเหยียบโลปูตามขนแหน่เนาะอุน,นิ่มเออคือบากกเลยเอามือล้วงนึกว่าเป็นปูล้วงออกมาเป็นงูห <laughs> ล้างจากวันนั้นถึงวันนี้ มนนคนไปทาบาปคนทำบาปไม่วทางบาปไม่ขึ้นเลยนะไม่ทําบาปแล้วทางไม่ขึ้นอคนอยากคนจนมิตายก็เป็นนอน่วยหงเข้าหงเกนนะถ้าคนรวยไม่ไปแล้วตกลงจะมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่วัดไหนอ่ะอยู่หัวดงที่นั่นเลยแล้วก็มานี่เลยบางเอิญวัดทีนี่ มีคูบาบุนมาทีตะสะโทยอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นลูกศิษย์คูบาเจ้าศีวิชัยแต่ปิดบังตัวเองไม่มีใครรู้จัก <c oughs> แต่คูบาเลื่อมสายข้อวัดปฏิบัติท่านแต่ท่านเป็นคนหัวมุงสารพีต่าบมนเดียวกัคูบาคูบาบุนี่ยเป็นสามเณรที่ต้มน้ําให้คูบาศีวิชัยกิน <c oughs> ตม้มว <c oughs> ่าก็อยากเห็นอยากมากราบท่าน ขออนุญาตจ้าวัดขออนุญาตจะไปบ้านเดมอันผู้เตมตังจะไปแกะกูบ,บาร์บูแม่จะเอาวัดก็เ,เอ็ดตะโลใส่ไม่เคยออกวัดแล้วออกไปทําไมแล้วไปหลงแล้วกันชาวบ้านจะมาเหด่าข้าเนี่ยจะมาทุบข้าเนี่ยเพราะชาวบ้านของครูบาร์แล้ว่เอา,าวัดไม่เคยออกไปไหนเลยนั่นจะไปไปทำไมแม่แตงนู่นสมัยนั้นมันก่อยอันผูน้เตมตงกู <c oughs> เลยไม่ได้แม่กูอยากแม่บันเดมอยากแม่กูบาร์บูแม่จะมากราบน้าไว คุบาบุมานี่ก็มีเกษามีอังสะคุบาสิวิชายที่นุ่งตายพูดได้สามันคุบาบุมานนำสมาธิตายเกี่ยววัดกนดา่าเหรอเสือกแองไปนน่์แองไปนี่เขาตายแล้วเนี่ยเ <c ười> พราะเขาถึงว่าคุบาพูดไปไหนนี่ต้องมีเหตุเ<อ>พราะคุบานี่ เออเจ้าับเชื่อแบบนี้อ๋ออย่าไปก็ไปใครจะเมารถให้ใครจะไปด้วยอีกหรอคนก็เต็มลำรถเราสมัยนั้นม่านอกนะรถปิดรถสี่ล้อเลเจ้าคณะตำบลก็แม่เจ้ารากตรงไห่เราก็เป um ็นพระเนาอะสองพันสาม รองเท้านันยางสีเขียวนั่นนะกูขาวนะกูขากูจะได้ออกวัดคำนี้ครัแรกขาดอยอะดีดีใหญ่หมดเดาวเทียมกันกระดิกนเออกระดิกนะที่ข้างสีเขียวนนั่แล้วก็บนสีขาวนั่นนะดีใจขุนเยอะขุนไ่ไปเงินไปมีสิบเอ็ดบาทเอาฝากเงินไปหน่อย ขาชื่อว่าถ้าใส่สิบบาทก็สิบหายคิดถึงมูลเขาหยาบไปสมัยนะั้นใบสิบ <c oughs> เลยใส่สิบเอ็ดบาทเพื่อไม่ให้มันสิบหายฝากมาทําบุญเ <c oughs> จ้าบ้าไม่เอาไปด้วยก่อน <c oughs> บอกว่าจะไปจะไปเขาตายแล้วก็ยังไม่ไปอ๋อ <c oughs> <c oughs> ถ้า่งาั้นไม่นั่งน้าหลังก็ไปนั่งหน้าดีกว่าเจ้าคณะทำบุญเจ้าบัดยอมเสียสละเพราะรู้ว่าคุบารเีงไม่นั่งกับคนบ้านเนี่ยเลยเอาไปนั่งไปหน้า โศกคีณคิดอยู่ฝ้าโศกก่อสงสารไม่มีอะไรใครเฝ้า <c oughs> บางเอญ้อนมดก่อนวันปิดศพเขาก็นิมนต์มหาจรัรหัดจากลำพูนประเทศกรมัดสีเหล่มัดสี <c oughs> ปัจจุบันคือเจ้าคณะจังหวัดลำพูนตละดปัญญามุ่งอเขานิมนต์มหาจรัรหัดนา่ตึนเจ้าอ,อวาวาสเธอะไม่มีใครแล้วหมด เกยฑหนำมูลธรรมะเกณฑ์พระองค์นั้นจะเป็นเจ้าชื่อมาครณบ้าเกศก็ไม่รู้ตัวว่าเกษวีได้ยังไงมันทําไม่รู้เราก็ไม่รู้จักคุณบ้านอัสสัมปันพี่เจ้าแมาทํไาไมพระผมดําอุตสาสมนี่ยังไม่ได้เผาจะได้เผาอีกศพหนึ่งเลยเ <c ười> พราะว่าเป็นคนผอมโอ่ยนุ่งเก่าๆนี่ดูไม่ได้ดำผอม <c ười> เหมือนคนเป็นเอ็ดนี่คนก็ <c ười> ชาวบ้านครึ่งหนึ่งก็เอาครึ่งหนึ่งไม่เอาไอุบาก็ไม่ได้อยากเป็นเจ้าบาอุบะก็กลับนะงานศพเสร็จอุบาก็ไปอยู่สิสานพีก็ไม่สบายใจเป็นห่วงศพใครไม่เอาใครจะดูแลน้องพักนทองตีปนลูกศิษย์คุบาสิวิชัยเราก็หน่างรน่นหนีเจ้าบานอนะุ้งเขา ขึ้นมอเตอร์ไซค์ของมาจากแนววัดชื่อในดีสามลุงดีแล,แล้วก็ขึ้นมามันบอกว่าท่านจะไปไหนอ๋อเราจะไปอำเภอก็หลอกมนะมาถึงอำเภอสารพีเสร็จก็ขึ้นรถเมล์ขาวลำพูนมาลงที่ประตูสร้างเผือกก็มีใครไม่รู้นะออกค่าโดยสารท่านไม่ต้องออกนะมาถึงประตูส้างเผือกกูจะมาไม่เป็นเงินมีสองบาท มีคนไม่ดีนออกการโดยสารให้ผูเลยไม่หมดสัปดมีคนสงเคราะห์มาถึงปากหางนีไม่รู้จะเข้ามาไหนเพราะถนนไม่ได้รัดเดเอดก็เลยแจ้งรถพ่วงรถสามล้อพ่วงมาส่งมันเอาเราสิบแหบาทเงินกูเลยเหลือสองร้อยกับาแพ่บาทเราโหเลย มาเป็นห่วงศพมาดูศพศพเน่าเป็นนอนว่าเป็นนอนเลยและวโบตที่ใคยดูอ่ะมันไม่มีใครดูดทิ้งทนันเลยท่านมาอยู่นี่ได้แค่ความสะอาดดโคนก็ไม่รู้ลึกๆท่านคือใครแอ้ว่าเป็นคุณบาสิวิชัยบวชไทย<ะ>คุณบาสิวิชัยบวชไทย เป็นลูกศิษย์ขรงบาซิบิชัยไม่มีใครรู้เจ้าอาวาสองเก่าเนอะตามน้ำอุ่นน้ำร้อนให้คุณบาซิบิชัยกินน่ะพี่ทางในนั้น่ไม่มีใครรู้เนี่ยเรากล่าวถึงตรงนั้นด้วยขังเลยมาที่ท่านมรณภาพนี้ท่านจะมาแล้วมาถึงตรงนี้ท่านมรณภาพน่ะเป็ดกุมภา สุมหนึ่งคุา 1> 3, 1. คบาบุแม์น่องสมาธิไดย,ยแล้วอาจารย์อีกองหนึ่งที่เป็นลูกสี์เปกของคุบาศรีวิชัยอยู่ที่บ้านถวายบ้านแก่สลักชื่อคุบาเบ้าโสภาคุบาโสภาชื่อแท้ชื่อเบา้าตายส8ปกุมภาแปดแล้วก็มาสแปด คุบาศรีวิชัยตายยี่สิบกุมภานี่ให้ฟังนะคุบาเกิดยี่สิบกุมภาเอา้เอาคุบาคุบาศรีวิชัยตอนที่ท่านมรณภาพคุบาเกิดหรือยังยังยี่สิบกุมภาเป็ดนึก มรณภาพลูกศิษย์ที่อยู่สืบบารมีมาที่วัดเข่งคือครูบาสุภาเบ่าอยู่ที่บ้านถวายแห่งรงครูบาบุญแม่ก็ศรัทธาในตัวยุกกับครูบาเบ่าในโตหลังจากครูบาสิบไซมณะนะพระบาเบ่าไปตายสิบแปดกุมภาพันธ์ครูบาบุญแมอยู่มาอยู่มาจนถึงหลายสิบปีเนาะเกมมาตายแปดกุมภาพันธ์ Sama-sama <laughs> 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 toko-toko.